เต้นค่ะเต้นกันก่อนก่อนที่เราจะคัดเลือกวันนี้เราต้องเต้นกันก่อนนะน้องๆมีท่าก็งัดออกมานะคะทุกคนพี่มีท่าเดียวนี่แหละนอกนั้นใส่ท่าแอคหมดเลยให้ไปเต้นหน้าหานนะคะอันนี้จะไปไหนเนี่ยอันนี้จะไปเต้นคาบาเล่หรือเปล่า โอ้แต่ได้อย่างนี้จะไป เล่นงิ้วใช่ไหม อุ้ยผู้ชายคนนี้พี่ก็ชอบไม่ได้แต่งตัวพี่เลนนี้พี่ให้ผ่านนะ อุ้ยพี่ชอบคนนี้ว่ะไป <laughs> แต่งตัวได้แปลกมากเลยอะของแปลกที่พี่ชอบนะ โอเคพร้อมนะลงใต้สะพานบาซิเลียแล้วก็ยืนเรียงแถวรอพี่เลยดู เอ้ยแต่งตัวไปงานวัดนะ นี่คือจะไปงานวัดของน้องๆนะคะดูการแต่งตัว อันนี้พอได้อันนี้น้องเขาน่าจะแต่งตัวไปวัด ไปงานวัดไปเต้นหมอลำนะคะบุญทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นตอนช่วงเย็นนะเราจะไปเต้นหน้าฮานนะคะหน้าฮานหมอลำเด้อทุกคนเด้อไม่ต้องเก็บปืนนะคะโดดลงใต้สะพานเลยเฮ้ยมีคนแต่งตัวไปงานวัดเต็มเลยอะ เฮ้ยผู้สาวไปงานวัดโดดบาซิเลียเลยนะโดดลงไปใต้สะพานไม่ต้องเก็บปืนนะ
Okay.
อาจารย์จ้า โอเคโอเคจัดแถวแล้วแล้วพี่จะพาเต้นแล้วนะพี่นี้เด้อเด้อเด้อเขาจะไปเที่ยวแล้วเมื่อนี้เขาจะไปเที่ยว เต้นค่ะเต้นกันก่อนก่อนที่เราจะคัดเลือกวันนี้เราต้องเต้นกันก่อนนะน้องๆมีท่าก็งัดออกมานะคะทุกคนพี่มีท่าเดียวนี่แหละนอกนั้นใส่ท่าแอคหมดเลยโชว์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 มีอยู่ท่าเดียวน่ะไม่ได้ใส่ท่าอื่นมาเลย มาเต้นหน้าห้านเดี๋ยวมาเนี่ยพักกันมาเต้นหน้าห้านหมอลำ จ้านะนะนะ โอ้สุดยอดไปเลยโอเคพอ พอครับพอเฉยอยู่เฉยนับหนึ่งถึง10ใครไม่หยุดก็คือยิงนะคะ1โอ้เกือบไปแล้วโอเคต่อไปเราจะเริ่มคัดแล้วนะคะผู้หญิง5ผู้ชาย5นะคะถ้าเกิดว่าพี่ย่อให้ใครนะคะคนนั้นก็วิ่งออกมาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ให้ไปเต้นหน้าหานนะคะอันนี้จะไปไหนเนี่ยอันนี้จะไปเต้นคาบาเล่หรือเปล่า อันนี้น่าจะมาผิดงานนะขอไปด้วยนะ แล้วทำไมไม่ยืนนั่งทำไม ขอคนพร้อมนะขอคนที่พร้อมโอ้โหแต่ได้อย่างนี้จะไป เล่นงิ้วใช่ไหม เฮ้ยพี่ชอบคนนี้ว่ะผ่านค่ะคนนี้ไปลูกไปอยู่ข้างหลังอุ้ยพี่ชอบคนนี้มากเลยอ่ะทุกคนไปเร็วไปอยู่ข้างหลังพี่ฮะมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างหลังพี่ไปอยู่ข้างหลังพี่ดีมากดีมากดีมากนั่นแหละครับเห็นไหมเขาวิ่งตามกันไปคือน้องน่ารักมากอุ้ยนี่ชุดแหยมนะพี่ก็ชอบนะแต่ว่าพี่ไม่ชอบที่มันเป็นเซตนะคะทุกคนจะต้องมีหัวคิดที่มันดูแบบ มีหัว create ดัดแปลงนะคะอุ้ยผู้ชายคนนี้พี่ก็ชอบไม่ได้แต่งตัวพี่เลนนี้พี่ให้ผ่านนะ ชอบผู้หญิงโอ้ หนูจะไปลำหรือหนูเอ้ยพี่ชอบว่ะไปผ่านจะไปเต้นอาหารนะแต่งตัวอย่างเงี้ยแปลกๆดีพี่ชอบของแปลกดีพี่ชอบนะ แต่งตัวดูทันสมัยนะฮะอันนี้ก็หมอลำก็ได้อยู่นะอันนี้เดี๋ยวนะใส่หนวดทำไมก่อน เอาวันนี้โป๊มากเลยนี่น่าจะแต่งไปผับนะคะไปขออนุญาตนะนี่ก็น่าจะไปผับอย่าโกรธพี่นะคะน้องๆถอดรองเท้าไม่ได้นะเดี๋ยวเหยียบเศษแก้วนะเผื่อมีคนตีกันหน้าฮ้านนะคะคนนี้ด้วยนะถอดรองเท้าทำไมอ่ะแต่ชุดชอบพี่ชอบนะ ไว้หน้าถอดรองเท้าเลยอันนี้แต่งตัวเหมือนจะไปทำนามากกว่า อย่าโกรธพี่นะคะทุกคนคนนี้ได้แบบไปฟ้อนหน้าหมอลำไปลูกไปผ่านไปผู้หญิงคนนี้ผ่าน คนนี้ได้จะไปเที่ยวผับ อย่าโกรธพี่นะคะนะอันนี้พี่ก็ชอบนะไปผ่านลูกผ่าน พี่นะคะพี่ชอบนะ เฮ้ยพี่ชอบผู้หญิงคนนี้ว่ะไปแต่งธรรมดาได้ อันนี้ก็ใส่กางเกงแหยมเสื้อแหยมอีกแล้ว โอ้ยกี่คนแล้วกี่คนแล้วผู้หญิง4ผู้ชาย3อุ้ยพี่ชอบคนนี้ว่ะไป <laughs> แต่งตัวได้แปลกมากเลยอ่ะขอโทษนะคะอย่าโกรธพี่นะอย่าโกรธพี่นะพี่ขอโทษนะคะขอโทษนะมันต้องมีโอ้นี่จะไปไหนเนี่ยนี่คนที่จะไปไหนเนี่ย ขอโทษนะคะนั่งตัวเองถอดเสื้อมาทำไมเฮ้ยพี่ชอบผู้ชายคนนี้นะไปค่ะแต่งตัวดูโก๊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 ไก่แต่งตัวฟรีๆดีพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบผู้หญิง5แล้วผู้ชาย4แล้วป๊าดเจ้าสิไปใส่นี่นะพ่อใหญ่ เฮ้ยพี่ชอบว่ะมันแปลกดีว่ะแบบไปเต้นหมอลำตีสิไปเต้นหมอลำ อ่ะให้ผ่านก็ได้ชอบอ่ะ อุ้ยคนนี้พี่ก็ชอบนะไปพี่ให้เกิน10คนก็ได้ไปขอโทษด้วยนะ โอเคครบได้มา11คน11คนนี้นะคะ <laughs> เราจะไปแข่งเต้นนะคะตามพี่มาตามพี่มาครับตอนนี้วงบีบแล้วตามพี่มาก่อนเราจะได้ทำกิจกรรมกันนานๆนะคะ เราจะพาเด็กน้อยพวกนี้ไปเต้นอาหาร เขาตามพี่มาปะโอ้ตามมา หาหาดหมอลำกันเด้อบัดนี้เด้ออยู่ใส่นอหาดหมอลำตรงนี้เลยเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ยืนอยู่ข้างบนอ่ะยืนอยู่ข้างบนอ่ะยืนเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเร็วๆเร็วๆวงจะบีบแล้ว เอา ไปเรียงหน้ากระดานเนี่ยเรียงหน้ากระดานหันหน้ามาหาพี่เร็วๆแล้วก็ทำไมต้องเรียงเฉียงแบบนี้มันไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่หันหน้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยให้เรียงตรงเนี้ยเรียงตรงเนี้ยเนี่ยเรียงตรงเนี้ยไม่เป็นไร เรียงตรงนี้ก็แหละเอาตามที่สะดวกแล้วกัน เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ที่จะไปเต้นหมอลำกรซิ่งกับเบิ้มแล้วนะคะน้องๆนะคะเราต้องเต้นนะคะห้ามหยุดเต้นนะคะเต้นกันก่อนเพราะเราจะไปเต้นหมอลำ ใครลวดลายดีอ้าวหน้าเอวดีเอวดี พี่อยากได้คนที่แตกต่างอ่ะ พี่อยากได้คนที่แตกต่างเว้ยต่างเนี่ยพี่ชอบน้องคนนี้มากผู้หญิงคนนี้ผ่านนะคะถอยมาข้างหลังสวยเต้นไปห้ามหยุดเต้นนะพี่เช็คอยู่นะคือมีแต่ท่าเดิมๆพี่ไม่ชอบอ่ะพี่ชอบคนนี้แบบมาฟ้อนดีมาเข้ากับหมอลำเลยสวยสวยสวยเท่เท่เท่ ขอคนเต้นแปลกๆอ่ะมีแต่ท่าเดิมๆไม่อยากได้ผู้หญิงคนนี้ก็ได้อยู่นะมาผู้หญิงผ่านผ่านผ่าน พี่แหยมกูได้ว่ะไปพี่แหยมไปพี่แหยม ผู้ชายมาแล้ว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 วงบีบแล้ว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  ไปน้องไปน้องผ่านน้องผ่าน ขอโทษด้วยเด้ออย่าโกรธพี่นะครับ อย่าโกรธพี่ ไปไปไปที่เหลือวิ่งมาที่เหลือวิ่งมาแล้วโอ้ยโบบีบแล้วทันไหมเนี่ยอ่ะยืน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 เอาล่ะทีนี้เราจะมีตั๋วแค่2ใบนะตั๋วหมอลำฟังหมอลำเป็นไงนกหน่อย เอาไพ่ไปเนาะบัตรที่นี่เนาะเต้นให้พี่ดูแล้วกันเหมือนเดิมพี่จะไม่ลุกนั่งให้นะมันง่ายไปนะคะจะดูสเต็ปนะคะน้องๆผู้ใดหมอที่สิไปที่สุดเต้นไปเลยเต้นไปเลยไม่ต้องสนใจพี่นะคะเต้นไปเลยนะคะ เฮ้ยพี่แหยมคนนี้มันเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ย ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงสามเหรอ ขออนุญาตนะคะ พี่ชอบน้องผู้หญิงคนนี้มากเลยอะทุกคนเหมือนพี่จะได้คนที่แบบอยู่ในใจพี่แล้วขอโทษนะคะอย่าโกรธพี่นะ โอเคพี่ให้สองคนนี้นะคะได้ไปต่อนะคะพี่ชอบน้องผู้หญิงคนนี้เลยอะ energy เขามีอะเหรอ น้องผู้หญิงคนนี้นะคะกับผู้ชายคนนี้นะคะได้ไปต่อนะคะสวัสดีน้องคันเดะด้วยมีใหม่หรือเปล่า ไม่พูดมาพี่ไม่แจกนะ
พี่คะได้ยินไหมคะ
น้องต้องไป ได้ยินแล้วน้องจะต้องไปเต้นหน้าลำโพงซ้ายนะคะฝั่งเวทีนะเข้าใจไหม
ค่ะ
โอเคน้องคาโดะชื่อจริงชื่ออะไร
ครีมค่ะ
นั้นครีมอายุเท่าไหร่คะ
21ค่ะ
อุ้ยเป็นสาวแล้วไปเต้นหน้าหานได้ดูแต่งตัวพี่ชอบลีลาน้องมากเลย มาดูที่น้องผู้ชายบ้างค่ะน้องผู้ชายชื่ออะไร
ชื่อกระต่ายค่ะ
อ้าวเป็นผู้หญิงเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
เป็นทอมหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อ้าวเป็นไรนะเขาแต่งตัวผู้ชายนะคะโอ้ว่า energy ก็ได้เหมือนกันแต่งตัวเสี่ยวได้ใจพี่บ้างพี่ชอบ โอเคนะคะน้องกระต่ายกับน้องครีมนะคะก็ได้บัตรเปลี่ยนชื่อไปคนละ2ใบนะคะตามสัญญานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะคะคนละ2ใบเท่ากับ4ใบนะคะก็1,700นะคะพี่ส่งไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครีมแฟนผมอ้าวน้องครีมมีแฟนชื่อไอซ์ไหนจะรักอันนั้นใช่ปะเนี่ยเขาพิมพ์อยู่เนี่ย
ไม่ใช่หนูเป็นทอมพี่
อ้าวเขาเป็นทอมไอ้ไอซ์มึงมั่วอะไรไฟ เขาเป็นทอมมึงฟังกูเขาเป็นทอมหวะไอ้ไอซ์มึงนี่โม่แล้วมึงมั่วแล้วไอ้ไอซ์ ขอเทคนิคจีบสาวหน่อยเวลาเป็นทอมต้องพูดเสียงยังไง
ไม่รู้พี่หนูไม่เคยจีบใครก่อนอะ
สมมติเราคุยกับแฟนสมมติว่าพี่เป็นแฟนเราเนาะฮัลโหลตัวเอง
ว่าไงตัว
ตัวเองกินข้าวหรือยังอ่ะ
เขากินแล้วตัวล่ะ
เขายังไม่กินเลยมาแล้วเขาไปกินข้าวหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวเขาไปหาเดี๋ยวเขาไปรับกินข้าวเสร็จไปกินกับเขาต่อเปล่า
ตัวเองก็เขินนะเนี่ยตัวเองอร่อยปะ <laughs>
อย่างแซ่บนะบอกเลย
โอ้ยหน้าพี่แดงเลยนะ
มามามาพร้อมพร้อม
ชอบผู้หญิงแต่ไม่ใช่เลสใช่ไหมแต่งตัวเป็นผู้ชายปะแต่งตัวเท่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ๋อแต่
ผมสั้นที่
คือแต่งตัวแมนอุ้ยแต่งตัวแมนเลยโอ้โหกูอยากส่องเฟซเลย
ผู้ชาย
<laughs> โอเคขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ